คุณแม่นาตาชาเขาไม่พอใจนะคะ คนไทยไปทำคลิปล้อเลียนเขาอะ ไปใส่ส้นสูงตะเบะอะไรอะเขาไม่โอเคนะคะ I'm okay มัน not okay นะคะบิวกินมาเลยบิวกินกับพี่ป๊อตมาเลยเพลงใหม่ๆไม่โอเลยอย่างนี้ มาล้อเลียนอบริจี้ไม่ได้นะคะแอนตี้ นี่เห็นคลิปคุณแม่หมอลำ <laughs> นักรบนิรนามอ่ะ อันนั้นไม่โกรธแต่ว่าโกรธรองเท้าส้นสูงกับโกรธท่าตะเบะนะคะไม่ยอม
ហើយស្បែកជើងខ្ញុំនៅក្រៅកែងប្រវែងនេះបលូទាញឲ្យវែងទាញឲ្យវែងដើម្បីសើចចំអកដកខ្លួនចេញជាបន្ទាន់បើលេងឈុតទូចលេងឈុតទូចអត់ដកអាហ្នឹងលេងឈុតធំហើយបងប្អូនគិតមើលស្បែកជើងហ្នឹងមនុស្សប្រាប់ហើយតាថាមិនបានត្រៀមឥឡូវយើងអត់និយាយទេរឿងស្បែកជើងហ្នឹងហើយដូចថៃអញ្ចឹងដូចមីសៀមហ្នឹងអញ្ចឹងមីសៀមហ្នឹងតិចមីសៀមហ្នឹងតិចទៅសាកសពរំឃើញបងខ្ញុំអត់បានបំពេញទេខ្ញុំអត់បានបំពេញប្រទេសជាតិអ្នកណាទេហើយអ្វីដែលខ្ញុំស្នើខ្ញុំសំណូមពរកុំឲ្យខ្មែរជាន់ផលិតខ្មែរណានេះគាត់ថាសៀមទៅពីទៅចុះខ្មែរហើយបងប្អូនបលូតកែងស្បែកជើងខ្ញុំទៀតបលូតទៀតហើយស្បែកជើងហ្នឹងខ្ញុំប្រាប់ថាមីសៀមអញនេះធ្វើទាហានខ្ញុំនិយាយលក់អនឡាញខ្ញុំចង់9កូនមួយតែតបងខ្ញុំយកវិញថាដាក់1កូនមួយហ៎ខ្ញុំនិយាយលក់អនឡាញខ្ញុំមិនទាហានទេតែខ្ញុំកូនទាហានខ្ញុំឈាមចូលទាហានខ្ញុំប្រាប់ចង់រឿងអីដែលខ្ញុំមិនស្គាល់ឲ្យស្លៀកពាក់របស់ទាហានអារឿងបើសើចចំអកអារឿងមកពេលជារឿងខាងនេះតែខ្មែរគ្នាឯងខ្ញុំមកបងប្អូនខ្ញុំមកឡើងពេលវេលាលក់ឡែរបស់ខ្ញុំណាខ្ញុំរុញទៅម្ដុំខ្ញុំមិនសូវមានពេលលក់ឡែទេខ្ញុំយកពេលតែព្រួយខ្វល់បារម្ភអ្វីដែលជារបស់ខ្មែរខ្លាចបាត់បង់ហើយស្បែកជើងខំទាញឲ្យវែងម៉េចខំទាញឲ្យវែងម៉េចទាញទៅស្អីហ៎ជុំមកដាក់កែងបបរកញ្ញាហ្មងទៅហ៎ហើយមីសៀមនេះដែលពាក់ស្បែកជើងរៀបនេះមីតាហ៊ាននេះមីធ្លាប់ខាត់នេះខ្លាំងសម្បើមណាខ្លាំងសម្បើមណាមីសៀមអ្នកឈាមចូលតាហ៊ានណាឈាមចូលតាហ៊ានណា
ถ้าถอนนี่ต้องถอนหมดครับเพราะว่า จริงๆเทคโนโลยีของประเทศเขมรกับเราเนี่ยเราเหนือกว่าเขาเยอะครับ เราเหนือกว่าเขาเยอะครับ ผมพูดไม่ได้ ประทานโทษนะ เขาหมอบอยู่ตรงไหนเนี่ย เขาหมอบอยู่ตรงไหนเนี่ยเรายังรู้เลยครับ นะครับ ไม่ใช่ลาดตระเวนมองเห็นกันด้วยตาแล้วนะครับ เอาว่าเดี๋ยวนี้นะครับ เขาหมอบอยู่ตรงไหนกลางวันกลางคืนเรายังรู้เลยครับเรายังรู้เลยครับ มึงเอาดินกลบตัวใบไม้บังเรายังรู้เลยครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยขนาดนั้นครับ นะครับ แล้วก็ผมไม่อยากให้มีการปะทะกันครับ เพราะว่า ปืนใหญ่กับเครื่องบินรบเนี่ยเขาล็อกเป้าไว้หมดแล้วครับ ฐานที่ตั้งปืนใหญ่ของฝ่ายเขมร รถจรวดเขาไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไงตอนนี้แม่นเอารถไปแอบในหมู่บ้านแล้ว นะครับรู้ว่าเรามาร์กเป้าถอนไปแอบในหมู่บ้านแล้ว กลัวเราไปทิ้งบอมแล้วก็โดนชาวบ้านตายจะได้ออกมาโวยวายอีกว่าทำให้ประชาชนสูญเสีย ถ้ารบแล้วต้องโหด รบแล้วต้องโหด นะครับถ้าคุณไปหมอบอยู่กับชาวบ้านก็ต้องไปทั้งฝูงเลยครับ ถ้ามันเอาไปจอดในหมู่บ้านชาวบ้านก็ต้องหนีไปมึงยังโง่นอนอยู่ที่บ้านมึงก็ต้องโดนลูกหลงไปด้วยนะครับ เหมือนกับที่รัสเซียเขาบอมโรงพยาบาลบอมโรงเรียนเพราะทหารยูเครนไปหมอบในนั้น มันเป็นหลักของการรบอยู่แล้วครับรบต้องโหด ต้องเด็ดขาด นะครับ แล้วอย่าไปทำตรงนี้ครับตรงนี้ก็ปล่อยกองบินแถวอุดรอุบลว่าไปนะครับกองบินที่ดอนเมืองเนี่ยต้องบินไปโน่นเลย บ้านสมเด็จฮุนเซนโน่นนะครับ ไหนๆมีเรื่องก็ต้อง ฟาดกันให้หงายท้องไปเลยนะครับ ให้จำไป50 ปีเลยนะครับ ไทยเราไม่ไปบุกเขาอยู่แล้วครับทหารไทย สุขุมนะครับ แต่แม่นพร้อมจะสวน นี่เขาพร้อมปะทะเต็มที่แล้วนะเอาทหารพราน ที่มีประสบการณ์ในการรบจากภาคใต้ขึ้นมาประจำแนวชายแดนหมดแล้ว นะครับไปทั้งช่องบกทั้งปราสาทตาเมือนถมแล้วนะครับดึงกำลังทหารพรานจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้มาแล้ว นะครับ นี่พร้อมแล้วแนวหน้าก็พร้อมปะทะหมดแล้วนะครับ คุณกาญจนาบอกคนร้าย2 คนยิงและปล้นเงิน600,000มีชื่อ เป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาค 7ยศพันเอก ครับปี49น่าจะปี49มั้งครับมาเนี่ยผมเป็น พันเอกพิเศษ หัวหน้าศูนย์สืบสวนภาค 7 48 49 2 ปีครับ ทุกคดีแหละครับที่เป็นคดีอุกฉกรรจ์นะครับคดีที่เป็นคดีใหญ่ๆผมลงไปทำทุกคดีไม่เคยได้นอนบ้านเลยนะครับ ไปทำทุกคดีครับมาเนี่ย ผมไม่ได้สนใจจะมีชื่อไม่มีชื่อนะครับคือผมไปทำภารกิจเนี่ย แม้แต่ไปปะทะกับคนร้ายเนี่ยจบภารกิจคนร้ายตุยไปผมก็กลับบ้านนอนไม่ห่วงแถลงข่าวครับ ไม่ห่วงแล้วก็ไม่เคยเสนอผลงาน ไม่เคยเสนอผลงาน ไม่เคยเสนอผลงานครับมา นายรู้เองครับมาเนี่ยนะฮะชาวบ้านสื่อมวลชนเอาไปโปรโมทอะไรมันก็ไม่ทำให้เราได้เลื่อนขั้นไปได้จบภารกิจเรารอดตายไปได้เราก็ดีแล้ว กลับบ้านนอน อาบน้ำนอนสะใจเลยวันรุ่งขึ้นนี่นอนตื่น 4-5 โมงเช้าเลยนะ ผมไม่ชอบแต่งเครื่องแบบครับ ไม่ชอบเลยอึดอัดอึดอัดครับผมมองว่าเครื่องแบบเนี่ยมันทำให้ห่างไกลกับประชาชนชาวบ้านเขาไม่ค่อยชอบตำรวจอยู่แล้วพอไปแต่งเครื่องแบบตำรวจเขาก็จะรังเกียจ ผมเลยแต่งแบบชาวบ้านชาวบ้านอย่างเงี้ยเป็นตาสีตาสาไป นะฮะ ผมไม่กลัวผีเลยครับไม่กลัวผีเลยนะครับ ไม่กลัวเลยถ้าจิตเราแข็งนี่ไม่ต้องไปกลัวครับ ไม่กลัวเลยครับมาเนี่ย ผีมาก็เจอมีดหมอสิแม่นั้นก็เจอลูกข้าวหลามสินะครับ ไม่มียังไม่แต่มีมาเข้าฝัน มามันเหมือนกับคนที่เขาตุยโดยที่เขาไม่ถึงอายุไขเนี่ยเขาจะเป็นสัมภเวสี นะครับ และเขาก็จะมาแสดงให้เราเห็น แสดงให้เราเห็นทาง เสียง วูบวูบวับวาบ นะครับ กลิ่นเหม็นกลิ่นธูปนะครับหรือมาเข้าฝันอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อนะเพราะเจอมาหลายหลายครั้งแล้วเหมือนกันแต่ผีจะมาหลอกอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นนะครับผมยิงข้างโกงเลยครับ มาเนี่ยนะฮะ ไม่มีแล้วใช้คาถานะหนูถ้าเกิดว่าวิญญาณมาหลอกมาหลอนสัมภเวสีมากวนเนี่ยก็ท่องนะโมสามจบแล้วก็จุติจุดตังอรหังจุติจุติจุดตังอรหังจุติน้องๆที่ไปนอนในป่าแถวแนวชายแดน ก็ท่องได้นอนหลับฝันดีนะครับ ใครบอก เดี๋ยวนะ ผมพร้อมเป็นกำลังสำรองครับมาเนี่ยนะฮะพร้อมนะครับไม่ใช่มาคุยเอาสนุกนะครับไปเลยครับไปเลยครับ มาเนี่ยพร้อมจะออกรบเลยครับ นะครับ ยังมีเรี่ยวมีแรงนะครับยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่นะครับยังมีเรี่ยวมีแรงยังมีความ คล่องตัวอยู่ นะครับยังมีความคล่องตัวอยู่นะครับ อาวุธยุทโธภัณฑ์ไม่ทางราชการไม่ต้องเตรียมไปพร้อมนะครับแถมเอาไปเผื่อน้องๆที่อยู่แนวชายแดนด้วยนะครับ โอ้ยปลอมตัวตลอดลูกปลอมตัวทำงานตลอดนะ ขอบคุณคุณหมอเหรียญทองนะครับ คุณหมอเหรียญทอง ประกาศมา หากเกิดภาวะศึกสงครามจริงๆก็พร้อมจะช่วยเหลือ รับทหารที่ได้รับบาดเจ็บมาทำการรักษาพยาบาลฟรีขอบคุณ คุณหมอเหรียญทองนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปแนะนำกันได้ไปฝึกกันได้ครับถ้าจะเป็นกองหนุนครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นทหารมาก่อนอะไรมาก่อนครับมาเนี่ยนะผู้หญิงผู้ชายคนแก่ นะครับทุกคนทำหน้าที่กันได้ครับนะครับ แบ่งหน้าที่กันทำได้ฮะแบ่งหน้าที่กันทำได้นะครับ คลิปคุณโด่งอัธชัยที่ด่าผมใช่ไหมผมดูแล้วครับนะฮะดูแล้วนะครับดูแล้ว นะครับดูแล้วก็ไม่ได้ไปใส่ใจและให้คุณค่านะครับแต่พิจารณาแล้วเนี่ยเป็นการหมิ่นประมาทผมนะครับ ด้วยการโฆษณานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวดูว่าพิจารณาอีกทีนะครับว่าอาทิตย์หน้าผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีไหมนะครับ ก็น่าจะแจ้งความดำเนินคดีเอาหมายจับเข้าไว้ก่อนนะครับ เอาหมายจับเข้าไว้ก่อนนะครับเอาหมายจับเข้าไว้ก่อนนะครับ ส่วนศาลจะพิพากษาตัดสินยังไงก็นะครับก็ต้องไล่ประวัติเขานะครับบรรยายฟ้องให้ดีๆนะครับ อย่าไปคิดว่าคดีหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทเนี่ยถ้าหมิ่นประมาทคือไปพูดว่าคนนั้นคนนี้นะครับ ไม่ได้นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นี่ไม่เป็นไร ศาลท่านจะปรับ รอลงอาญานะครับแต่นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย มีลงโทษจำคุกนะครับ